ส่วนใหญ่อะคนก็จะต้องการความสงบกันถูกไหมคะ ก็เลยหาวิธีที่ทำให้มันสงบเพื่อที่จะทำให้จิตสงบไม่ฟุ้งซ่าน แต่ว่าเราต้องมาเข้าใจในเรื่องของจิตกันก่อนว่าจิตอะโดยปกติธรรมชาติของมันอะขันธ์อะมันมีหน้าที่อะไร ก็คือจิตมันมีหน้าที่ในการคิดอะสังขารขันธ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดทุกเสี้ยววินาที คือพอเราเข้าใจธรรมชาติของมันไอ้ความเข้าใจนั่นแหละที่จะทำให้เราสงบ เพราะว่าเราอะไปบังคับฝืนธรรมชาติมันอารมณ์เหมือนเราฝืนใจใครสักคนนึง คนที่เขาแบบมีธรรมชาติแบบนี้นิสัยสันดานแบบนี้แล้วเราไปบังคับฝืนใจเขาอะเขาก็ต่อต้านเรากลับมา ขันธ์ก็เหมือนกัน <laughs> เราไปกดข่มมันไว้อะมันก็ไม่มีทางที่เราจะสงบได้จริงหรอก ต่อให้เราสงบได้มันก็สงบได้แค่ชั่วคราว แต่มันจะไม่สามารถสงบได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้มันก็คือการที่เรามีสัมมาทิฏฐิก็คือการที่เราเข้าไปเรียนรู้ธรรมชาติของขันธ์ว่าขันธ์มันเป็นยังไง ขันธ์มันมีหน้าที่แบบนี้ อ๋อ ขันธ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ ขันธ์มันดับไปแบบนี้นะ คือเข้าไปรู้มันตรงๆเลย คือถ้าเราเข้าใจอริยสัจเราจะรู้ว่าขันธ์เนี่ยมันคือทุกข์ เมื่อมันคือทุกข์ในชั้นของอริยสัจเราไม่จำเป็นจะต้องไปละมัน เพราะทุกข์มันมีไว้ให้รู้ไม่ได้มีไว้ให้ละ การที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปละมันนั่นแหละ ก็คือเห็นมันตามความเป็นจริง เห็นมันเกิดขึ้นแล้วดับไปตามความเป็นจริงนั่นแหละจะทำให้เราสงบ ตอนช่วงแรกมันอาจจะไม่ได้สงบหรอก เพราะว่าเราอะเรามีความเคยชินในการที่เราจะต่อต้านมันในการเกิดขึ้นของมัน เราก็ต้องฝืนอดทนหน่อยในการที่จะดูมันในช่วงแรก พอเราฝืนอดทนมันไปเรื่อยๆ มันก็คือการสร้างสติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เรียนรู้มันไปเรื่อยเรียนรู้มันไปเรื่อย พอสติมันเริ่มแบบเป็นอัตโนมัติแล้ว อันนั้นแหละมันก็จะเริ่มได้รับความสงบมากขึ้น แต่มันจะไม่ใช่การสงบที่แบบขันธ์ไม่แสดงออกอะไรเลย มันจะไม่ใช่การสงบที่ว่ามันจะไม่คิดอะไรเลย หรือว่าไม่ทุกข์อะไรเลย แต่มันจะเป็นความสงบจากการที่เราเข้าใจในการเกิดและดับของมัน มันจะมีทุกข์แท้กับทุกข์เทียม ไอความไม่สงบของเรามันคือ การที่เราไม่รู้ในทุกข์แท้ของมัน เราเลยสร้างความอยากที่อยากจะดับมัน มันเลยกลายเป็นสมุทัยใหม่ มันก็คือกลายเป็นทุกข์เทียมขึ้นมา ทุกข์จากการที่เราไม่ได้เข้าไปรู้มัน เป็นทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเองนั่นแหละ มันเลยเกิดความวุ่นวายทางใจ เกิดความทุกข์ทางใจที่เพิ่มมากขึ้น